จะพากันเก็บของที่ไม่ใช้แล้วนะคะ ออกไปข้างนอกนะคะ พรุ่งนี้จะมีรถมารับนะคะ นะคะก็จะวางไว้ข้างถนนแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะมีรถมารับพรุ่งนี้ นะคะอันนี้ด้วยพวกเหล็กพวกอะไรนะคะ เดี๋ยวจะไปดูข้างหลังนะคะว่ามีอะไรด้วย พวกไม้นะคะเศษไม้ นี่นะคะก็จะเป็นเศษไม้แบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นเหล็กแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเหล็กหลังบ้านนะคะ ที่รื้อออกนะคะรื้อหลังคาออก
Nicht Tür kaputt machen.
Ja.
เดี๋ยวไปดูที่หลังบ้านนะคะว่ามีอะไรอีก เดี๋ยวจะหามกล่องอันนี้ไปข้างหน้านะคะ เยอะเกินไม่รู้อะไรเป็นอะไรเต็มเต็มชอบสะสม
Nein, aber ich muss den richtigen Griff haben.
โอเค ไปค่ะ Moment Moment ไป
Nein, das schmeißen wir nicht weg. Die Kamera und das Stativ, fertig.
Ja.
เดี๋ยวไปดูนะคะว่าจะเอาอะไรอีก ไปต่อบันไดขึ้นข้างบนนะคะ จะไปดูข้างบนว่ามีอะไรทิ้งนะคะ ของเยอะมาก ไม่รู้อะไรเป็นอะไร ชอบเก็บสะสมดูนะ ที่จอดรถไม่เป็นที่จอดรถเป็นที่เก็บของนะคะ ตั้งแต่โอปาโอมาอยู่นะคะ เต็มของ Was noch oben?
Die würde ich gerne rausstellen.
Moment.
Es sei denn, du würdest sie gerne behalten.
โอ้ย นี่ เก้าอี้ ดูนี่เก้าอี้เก่า ตั้งแต่สมัยไหน Finde nicht.
Ne.
Das ist so viel, aber findest du nicht, ja?
Nein, der Schlitten bleibt hier.
Ja, ja, ja. ว่าแล้วจะเก็บทิ้งก็เสียดายนะคะ ไม่ได้เก็บอีกแล้ว เก้าอี้สองตัว คนเนี่ยชอบเก็บสะสมของเสียดาย เก้าอี้ก็เอาทิ้ง ให้เขามารับก็จ่ายตังค์นะคะ ปีละ3ครั้งนะคะ Oder
Hm?
haben wir dreimal bestellen ein Jahr?
Zweimal.
อ๋อแค่สองครั้งนะคะสองครั้ง ปีหนึ่งสองครั้งนะคะ ที่ให้รถเข้ามารับเอาของเก่านะคะ ทั้งข้างล่างข้างบนนะคะ เต็ม เนี่ยข้างล่างก็เต็มไม่รู้อะไรเป็นอะไร เป็นห้องเก็บของ
Das machen wir nächstes Jahr.
<laughs> บอกว่าปีหน้าจะทำ
Frühjahr kommt wieder raus.
Ich gucken, ja, nächstes Jahr. Und dann, oh, schade, oh, schade, und dann nicht.
Genau, und dann schade, schade, oh nicht.
Ja. เพราะว่าเก็บของพวกนี้เก็บมาจากหลังบ้านนะคะ ที่ตอนรื้อนี่ diese nicht.
Nee, der bleibt hier.
ที่พรบอกนะคะ ของพวกนี้มันเก็บมาจากหลังบ้านนะคะ ที่รื้อหลังคาออก ก็เอามาใส่ไว้ในนี้นะคะ เขาก็จะรกๆหน่อยแหละ เอาไปทุบอะไรอีกปงปงปงช่วยกันจับให้แกตี เดี๋ยวพรจะจับ
Dann hat das ja nichts ins Trockene. Okay.
และออกแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปทิ้งนะคะนี่เหล็ก นี่แหละค่ะ ก็จะวางไว้แบบนี้นะคะ หน้าบ้าน เก้าอี้ แล้วก็ไม้ พวกเศษไม้นะคะ ผ้าอันนี้ก็จะเอาออกไปทิ้งนะคะนี่ จะเอาวางไว้ฝั่งนี้แหละ มันจะได้ไม่ปลิวนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้พรก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พรด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้พรด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย